สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญ แรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนี้ก็จะเป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่ครับมีขนาดใหญ่เป็นเหรียญปี สองพันเจ็ด นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ด้านหน้าก็จะมี รายละเอียดนะครับที่คมชัดสวยงาม เป็นรูปแบบของ ประเทศนั้นๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นก็ยังมีความคมชัดสวยงามนะครับ แม้จะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว แต่ว่า โดยสภาพแล้วก็ถือว่าสวยงามนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ลวดลายเส้นลายต่างๆก็ยังคมชัด ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลายหลายแสนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน เป็นหลายเหรียญนะครับ เพื่อ เป็นความรู้เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ซึ่งทางช่องเราไม่ได้รับซื้อนะครับ ไม่ได้รับซื้อแต่ว่า นำข้อมูลต่างๆมาเสนอนำเสนอให้ทุกท่าน เพื่อเป็นความรู้นะครับในการซื้อขาย ซึ่ง เราก็ได้ไปค้นคว้าข้อมูลมาให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังกัน ซึ่ง หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ โดยหลักแล้วราคาเหรียญต่างๆที่นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ที่ขายได้ในราคาสูงๆนั้นก็ เป็นราคาที่ซื้อขายกันจริงนะครับซื้อขายกันจริง ก็อัปเดตราคากันวันต่อวันนะครับในการนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ไม่ได้ คิดขึ้นมาเองหรือว่า ไม่ได้ หาแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้นะครับซึ่งทางทีมงานของเราก็ไปค้นคว้ามาให้ทุกท่าน ซึ่งเป็นช่องทางหรือเป็น สื่อข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ ราคาก็จะ อยู่ ประมาณที่เราแจ้งไปนะครับ ซึ่ง ในอนาคตราคาก็อาจจะไม่ใช่ราคานั้นก็ได้นะครับราคาอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาที่เราได้แจ้งไปในคลิปดังกล่าว ซึ่งราคาที่เราแจ้งไปนั้นก็เป็นราคาที่ไม่เกิน สามเดือนที่ผ่านมานะครับราคาที่ซื้อขายเหรียญกัน ซึ่งราคาเหรียญก็จะมีมูลค่าสูงนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญปี สองพันเจ็ด นะครับปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด เหรียญนี้ก็มีความสวยงามมีความแปลกนะครับให้ดูกันชัดๆบนเนื้อหาของเหรียญนะครับ มีความสวยงามเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูง ไม่ถึงหลักร้อยนะครับถ้าสวยๆก็จะอยู่หลักร้อย กลางๆนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นรูปปลานะครับ ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีรูปแบบของเหรียญแตกต่างกันไปนะครับแตกต่างกันไปตามภูมิประเทศภูมิประเทศต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงามนะครับมีความสวยงาม ท่านใดมีก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ใครที่หลงไหลชอบ เหรียญกษาปณ์เหรียญตรา ต่างประเทศก็เก็บสะสมไว้นะครับ เก็บสะสมไว้ให้ลูกหลานในอนาคตก็ได้นะครับ อาจจะมีราคาหรือไม่มีราคาก็เป็น สิ่งที่ สามารถเก็บสะสมเพื่อความ สุข ของผู้สะสมเองหรือว่าเก็บเป็นความรู้นะครับของผู้สะสมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ราคายังไม่สูง สภาพใช้งานนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีรูปแบบที่น่าสนใจนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ด้านหน้าเหรียญ เหรียญนี้ราคายังไม่สูงนะครับ สวยๆก็อาจจะอยู่หลักร้อยต้นๆนะครับ สภาพแบบที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับ ยังไม่ถึงร้อยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่างประเทศที่มีมูลค่าหลายแสนบาทนะครับ ซึ่งท่านใดมีอยู่ก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูได้นะครับ หรือไปพบเจอที่ไหนก็จะได้รู้ว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูเหรียญแรกนะครับที่มีมูลค่าราคาสูงหลายหลายแสนนะครับ ซึ่งเรามาดูกันว่าเหรียญดังกล่าวนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับ สีทองคำของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็มีความสวยสดงดงามนะครับ เก็บสภาพเหรียญนี้ไว้อย่างดีนะครับ ราคาปัจจุบันก็จะมีมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งราคาที่เราจะแจ้งในวันนี้ก็เป็นราคาที่ซื้อขายกันไปจริงนะครับ ซึ่งไม่นานมานี้ไม่กี่เดือนนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด สำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคาที่ซื้อขายกันไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา หกแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียว มีมูลค่าถึง หกแสน กว่าบาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีอยู่ก็สามารถเก็บสะสมไว้หรือนำออกขายได้นะครับ ราคาก็จะอยู่หลักหลักประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีมูลค่าราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญดังกล่าวที่ท่านได้ชมกันนี้ก็เป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงิน อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ เหรียญนี้ก็มีการเก็บไว้อย่างดีนะครับ ไม่ ไม่มีสภาพที่สึกกร่อนมากนักนะครับ มูลค่าราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่านใดมีสะสมไว้ก็เก็บสะสมไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตก็ได้นะครับ ซึ่งเหรียญเหรียญ ดังกล่าวนี้นะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อย สิบเจ็ด นะครับ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่เหรียญละ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ อยู่ประมาณที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่เราไปสืบค้น ค้นคว้าหาข้อมูลมานะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ หกแสน กว่าบาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีอยู่ก็ นำขึ้นมาเปรียบเทียบดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็ก ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูปแบบดังกล่าวนี้นะครับ เหรียญนี้ราคายังไม่สูงนะครับ เหรียญนี้ราคายังไม่สูง ยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ยังหาได้ง่ายนะครับ ยังหาได้ง่าย เหมาะสำหรับท่านที่เก็บสะสมเหรียญต่างประเทศ เพื่อ ความสุขหรือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป ก็เป็นเหรียญขนาดกลางนะครับ เหรียญขนาดกลาง อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ขอบด้านข้าง เหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละประเทศนะครับ เป็น สัญลักษณ์ประจำประเทศหรือประจำ ถิ่นนะครับ ของประเทศนั้นๆนะครับ อันนี้เราจะให้ดูเนื้อหาบนเหรียญชัดๆกันไปเลยนะครับ เหรียญนี้ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ยังไม่ถึงหลักร้อย นะครับ ถ้าสวยๆก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยกลางๆหรือปลายๆนะครับ เก็บสะสมไว้เรื่อยๆอาจจะเป็นเหรียญหายากในอนาคตก็ได้นะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มี สภาพการใช้งานมาแล้วนะครับมีความสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ มีความเก่านะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ท่านใดที่ชอบเหรียญไหนก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อยากได้เหรียญไหนเป็นการเฉพาะก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ซึ่งทางเราก็สามารถหาให้ได้นะครับ ยกเว้นเหรียญที่มีมูลค่าแพงๆที่มีราคาหลายๆแสนหลายๆล้าน อันนั้นก็เป็นเหรียญที่หายากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ อันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ